บ่พ่อ
มาผู้เดียวนี่ล่ะลูก
เอา พ่อคือมาผู้เดียว พ่อบ่ได้ไปหาแม่บ่พ่อ หาพ่อพ่อบ่ทันได้ไปบอกกับแม่ขึ้นมาบ่พ่อหนูนึกว่าพ่อสิมาหาพวกหนูเมื่อบ้านอีกแม่นบ่พ่อ หาพ่อ
หมอศักดาเนมจอง มองบุตรตา ลูกลาพ่อ ลูกพ่อเอ๋ยเจ้าจะไปคิดต่อ พ่ออย่าขอลองเจ้าอย่าไปเว้าสื่อมา แม่ของสูนั่นนะ แม่ของสู นั่นนะ มันบ้าคัก บ่จักไผ ย้อนว่าผีสิงใจ จังแลนไป นำสู่ ป่านนี้คงขดคู่นอนสู้สู้ผู้ใหม่มันปักไฟตะกัวเกมองเทวาทอง จักมือหนึ่งมึงต้องห้องกังโกบสองผิดหวัง บัดท่าเขาสิ่งสั่งสินั่งลิ้นน้ำตาย้อย พอสิค่อยวันนั้นมันกลับมาก้มหน้าต่ำ ลูกพ่อเอ๋ยพ่อสิพาลูกยำคงน้ำใจ ในมือหน้าอา สมมันบาอาแต่เบิ่งเลย ลูกพ่อเอ๋ย
พ่ออันพ่อไปง้อแม่ดอกทองขึ้นมาในพ่อเด้อพ่อเด้อพวกหนูสิไปอยู่บ้านพวกหนูบ่อยากอยู่วัดแล้วตอนนี้น่ะหมู่พวกก็มีแต่ว่าพวกหนูว่าเป็นลูกพ่อแม่โสทิมพวกหนูบ่อยากให้เขาว่าแม่พ่อพ่อมาหาพวกหนูเมื่อบ้านไปอยู่บ้านน้ำพ่อน้ำแม่เด้อเด้อพ่อ
ดอกลาก ลูกแม่จังเมาตั้งแต่คำเก่าเถอะลูก ลูกน่ะเที่ยวบอกขยันขชั่วตั้งแต่พอ ลูกเคยคิดถึงความรู้สึกของพ่อพะลูก จริงๆแล้ว พ่อก็อยากให้อีดอกเนี่ยมันกลับมา แต่ว่ามันบ่เคยคิดพอดพอ ลูกหูจักบ่ว่าแต่ละมือแต่ละเว้น ที่พอเห็นศาสตร์นอนหมอนมุ้งที่พอเคยใส่ชีวิตอยู่กับมัน เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่กับมัน พอเจ็บปวดหัวใจของพอได้ซ้ำใด เห็นภาพอดีตเก่าๆที่เคยมีความสุข ตั้งแต่ก่อนแม้กระทั่งน้ำต้มผักมันก็ยังหวาน แต่ปัจจุบันแม้กระทั่งน้ำตาลมันยังกลับกลายเป็นความขม อีดอกมันหนีไป มันเคยคิดพ่อลูกสองคนบ่สามคนบ่ ดอกลัดไผ่ลิ้นไผ่ลัด บ่เคยอยู่ในสมองของมัน มันหนีไปแล้วลูกจะไปเอ่ยซื้อยิ่งเอ่ยซื้อมันเห็นให้พ่อนี่เจ็บใจเข้าใจบ่ลูก พอจะหาเมียไหม พอจะเอาแม่มาให้กับลูก เพื่อให้ลูกเนี่ยลืมอีดอกมัน ให้ลูกเนี่ยมีความสุขมีอนาคตที่สดใสไม่ต้องไปจำเจกับสิ่งเก่าๆเข้าใจบ่ลูก
บ่ได้พอพวกหนูบ่อยากได้แม่อื่นพวกหนูอยากได้แต่แม่ดอกทองผู้เดียวพวกหนูหักแม่ดอกทองจังไดเพิ่นก็เป็นแม่ของหนูจังไดเพิ่นก็ต้องคิดฮอดพวกหนู
มึงไม่ยังต้องบอก มึงอย่าสะเบาคำเก่าหลายมึงอย่าสะเบาคำเก่าหลายอีนี่ก็คือกัน กูเบื่อเข้าใจบ่ฮะ อย่าไปเอ่ยซื้ออีดอกไม่กูได้ยินเข้าใจบ่ สำนีกูก็เจ็บปวดมาแห้งแล้วแค่กูจะเอาเมียไม่เนี่ยเอาแม่ไม่แม่กับมู่สูเนี่ย มันเป็นอย่างมันผิดหลายมันบ่ฮะ
ผิดพ่อนั่นล่ะผิดพ่อจะเอาแม่ไม้ทั้งในพ่อก็ไปเลยพวกหนูบ่สนพ่ออีกต่อไปแล้วพ่อมามื้อนี้พ่อมาตบมาตีพวกหนูพ่ออยากได้แม่ไม้ซ้ำนี่บ่พ่อคันพ่ออยากได้พ่อไปหาเอาเลยก็จะพวกหนูอยู่วัดกับปู่ก็ได้บ่ต้องไปสอนพ่อสอนแม่อีกต่อไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็น <laughs> ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
พวกหนูก็มีหัวใจก็กันได้พ่อเป็นหยังอย่าเฮ็ดแบบนี้เดี๋ยวนี้
พอบอกไปซื้อลูกพอบอกไปซื้อ พอเมาเหล้าลูก <laughs> พอกินเหล้าพอเมาเหล้าพอเว้าสเปซสปาความคิดของพอเนี่ย มันใส่บ่ได้หรอกลูกพอบ่เอาพอบ่เอาผู้ยิ่งทั้งใดพอกับบ่เอา นั่งงามนั่งจักรวาลหรือว่าสิเป็นดาราทั้งใดสวยมาได้กระซังพอบ่สนลูกลูกบ่ให้พอเอาพอบ่สนใจทั้งสิ้น ก็ลูกอยากได้แม่ ดอกทองพอก็สิไปเอากลับขึ้นมา
จังซั่นล่ะพ่อ
นะลูกเนาะ
พ่อต้องไปงอแม่ดอกทองแล้วเฮาสิไปอยู่บ้านน้ำกันเนาะพ่อเนาะ
โอ้ ไปตัวลูกครอบครัวเฮาเนี่ยเป็นครอบครัวที่อบอุ่น มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะลูกเนาะเอามานั่งมานั่งลูกมานั่งนั่งนั่ง พอขอโทษลูกโอ้ย ตกอกตกใจนะมาเด้อขวัญกูขวัญเอ้ยมากินตับกินปอดลูกกูเด้อ จากนี้ต่อไปพอตั้งใจแล้วลูก พอสิเลิกเหล้าเลิกการเที่ยว เพื่อให้ลูกเนี่ยมีความสุข เก็บเงินเก็บทอง เพื่อที่ส่งเสียให้ลูกเนี่ยเรียนจบสูงๆมีอนาคต นะลูก <laughs> เสียพ่อแล้วลูกอย่าไปคิดหยังหลายพ่อสิ มื้อนี้พ่อสิไปเอาน้ำเอาแม่ขึ้นมา <laughs> เอากินข้าวลูกกินข้าวโอ้ยเนาะ
นั่นล่ะพ่อบ่มีผู้เบิ่งมัน
บ่ใครได้กินข้าวอะไรมันสบายท้องจังสิล่ะลูกเอ้ย
มีขนมพร้อมตัวไพลิน โอ๊ย
โอ
นี่บอกข้าว้แก้ว
ยมันสบายท้องลูกไอ้พ่อเนี่ยพอดีเอง
อะ
มีแต่ไปไปก็ไปเบิดมือเบิดเว้นบอเขาเอาน้ำมาให้ลูกกิน
ก็ว่าบอกไพ่รักนะ
กินลูกกินกินกินเข้าไป กินลูกกิน <laughs> เอาเนี่ยลูก <laughs> มันสบายท้องกันซื้อดอกลูกน่านเก่งขนาดเลยกินเข้าไป <laughs> กินนะลูกพาน้องกินนะลูกเด้อ พอ มันไหลสาระกับความคิดผู้รักผู้ใหญ่เอาแต่ความคิดเจ้าของเป็นใหญ่
แต่ว่าเป็นโรคกระเพาะแม่นบ่ไพลิน
โดยที่บ่คิดถึงคำ หัวอกหัวใจของเด็กน้อย
น้ำบ่
มีลูกดีเป็นสีแก้ตัว
น้ำไม่ยังพอคือเป็นสมๆเสีย นี่ไพลินเดี๋ยวค่อยยงไปหาบอกไพ่รักกันเลย พอ เจ็บท้องให้เจ็บบ่ไพลิน พอเจ็บท้องเนี่ย
มันเป็นอย่างลูกลูกไม่ได้กินข้าวมันก็เก็บท้องมันเป็นเรื่องธรรมดาดอกลูก
หนูเป็นโรคกระเพาะบ่พอ
มันอาจสิปวดตดก็ได้ลูก
ก็สั่นหนูไปเอายามากินจะข้าวกันนะพอ
ปวด บ่ต้องไปลูกบ่ต้องไปดอกลูกมันเป็นอุปทานในซื้อลูกอุปทานในซื้อลูก มากินลูกมากินมากิน
หนูเจ็บท้องอีหลีเด้อพ่อ
มันอุปทานซื้อลูกเอากินเข้าไปลูก
หนูไม่อยากกินและล่ะพ่อ
เอากินกินลูกกินกินเข้าไปลูกอ่ะ
พ่อต้องยัดก็ได้หนูกินเองได้
เอากิน
พ่อ
กินเข้าไปลูก
พ่อ
กินเข้าไป
พ่อ
กินเข้าไปหลายๆกินเข้าไปมึงจะกิน กินเข้าไป กินเข้าไปอีกหน่อยกินเข้าไป กินเข้าไป ไปเลย กินเข้าไปหลายๆกินเข้าไป กินเข้าไป กิน กิน เข้าไปกินเข้าไป กิน กิน กินเข้าไป กินเข้าไปเลย กินเข้าไปหลายๆกินให้มันตาย ตายไปให้มันหมดพ้นจากชีวิตกู แต่มูสูมีชีวิตอยู่ กูก็ไม่ได้เมียไหม ผู้สาวเขาตั้งข้อรังเกียจให้กู เขาบอกว่าถ้ากูมีลูกเขาสิบ่ยอมแต่งงานกับกู มีอยู่วิธีเดียวมูสูต้องตาย ตายไปมันหมดพ้น เพื่อกูจะไม่ต้องได้รับผิดชอบ เพื่อกูจะได้แต่งงานไหมเพื่อกูจะเอาเมียไหมแข่งกับอีดอกมัน ตายไปเลย ตายไป ตายไปเลย
ดอกลากไพลินไพลาดแม่มาหาเราลูก ดอกลาก เอา เป็นหยังกันน้อพ่อกับลูกนี่ ไอ้ ไอ้สาก คอยดอกท่องกลับมาแล้ว
อีดอก มึงกลับมาอย่างอีดอกฮะ มึงกลับมาเยาะเย้ยกูปะ มึงไม่ต้องมาเยาะเย้ยกู
ข่อยไม่ได้กลับมาเยาะเย้ย
กูอยู่กูได้มึงไม่ต้องมาเยาะเย้ยกู
ข่อยกลับมาหาเจ้ากับลูก ไอ้สาก ลูกเป็นหยังอ้าย ฮะ
กูจะพูดจักเถอะฮะ มันบ่ได้ที่แตกแดกหาเขามันที่แตกหลายมันเบิ่งดูเนี่ย มันยันบ่ได้กินหลายมันเจ็บท้องมันท้องร่วงแล้ววะ
ท้องร่วง เอาเจ้าคือว่าพาลูกไปหาหมอ
ไปหาจังไหนกูบ่ได้เป็นคนอึดเวียกปานนั้นเว้ย กูต้องไปหาเงินหาทองใส่ของกูคือกันเว้ย
เอา
มึงร่ำมึงรวยปะฮะ มึงไปดิบได้ดิบได้ดีเป็นวะ
ไอ้สาก
มึงเบิ่งเอาว่าลูกมึงนี่มึงเบิ่งเอา
เอา
มึงเบิ่งเอาเลยลูกมึงหั่นน่ะ
ไพลิน
เบิ่งเอา
ดอกรักไอ้สาก
กูบ่เกี่ยวกูบ่เกี่ยวทั้งสิ้น
ขึ้นมาเอาลูกไปหาหมอ ดอกรักไพลินเอาบักนึ่งในระบาดเนี่ย ก็เหลือสองคน ไพลิน โอ๊ยลุกขึ้นมาหา ดอกรัก ดอกรัก นี่ล่ะ ลูกขึ้นมาหาแม่บอกให้แม่ฟังหนูลูก ถ้าลูกเป็นท้องร่วงลูกเป็นหยังก็ยังเฮ็ดแบบนี้เจ็บท้องแห้งบ่ลูก แม่มาหาแล้ว แม่กลับมาหาลูกแล้ว
แม่ขอมาแล้ว
มันเกิดอีหยังขึ้น
แม่ขอมาแล้ว
แม่ขึ้นหอดลูกแม่กลับมาหาลูก
เจ็บ
เจ็บใจลูก เป็นหยังลูกเป็นหยังหอยแม่ฟังลูก
แม่ พ่อบอกกับหนูอีกต่อไปแล้ว พ่อบอกพวกหนูแล้ว
เป็นหยัง
พ่อบอกว่าพ่อจะฆ่าพวกหนู อยากได้เมียไหม อยากเบื่อจะได้ข้าวให้พวกหนูกิน บ่มีผู้ใดหาคนหนูเลย บ่มีคนหาหนูเลย
ไพลิน
บ่แม่นพ่อยังหักลูก
ดอกรักไพลิน
ดอกรัก ดอกรัก รักลูก จะเฝ้าตายลูก ดอกรักพ่อยังหักลูก ยังหักลูกอยู่ ผม ขึ้นมาก่อนลูก พอตามใจลูกทุกสิ่งทุกอย่างลูกอยากได้ยังพ่อจะให้พ่อจะหาให้ลูก
ดอก
ลูกจากพ่อกับแม่เป็นบ่ลูก ดอกทองแม่ดอกทองของลูกกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว ลูกเบิ้งแม่ดอกทองกลับมาแล้ว ลูกอยากได้แม่ ลูกอยากเห็นหน้าแม่อยากให้แม่กลับขึ้นมาอยู่ พอยอมแล้วลูก พอยอม ดอกรัก ดอกรัก ขึ้นมาก่อนลูก ลูกจะเฝ้าตาย ไปเรียน
ไพลิน ไอ้ศัก เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น มันเป็นย้อนข่อยคนเดียว ข่อยเป็นคนผิด ไอ้ ข่อยกราบขอโทษข่อยผิดเอง
เพียงคำเดียวเนี่ย คำเดียวที่มึงกล่าวขึ้นมาว่าคำว่าขอโทษ <laughs> มันง่ายเกินไปอีดอก มันง่ายเกินไปสำหรับคำขอโทษของมึง
ขอ
สิ่งที่มึงทำเหรอฮะ ก่อนหน้านี้ที่มึงทำมึงเคยคิดบ่ว่าผลกระทบเกิดขึ้นมันจะเลวซ้ำลำใด มึงบ่เคยคิด มึงคิดว่ามึงนี่แน่ ชัวร์ มึงคิดว่ามึงแน่ไปด้วยเหรอ เฮ้ยมึงมาเงินกูมาเงินกับลูกกันปะ
เจ้าเป็นยังแกเหตุแบบนี้ ยังไปลงโทษกับลูกกันอย่าง
มึงเห็นลูกอยู่ไหน เฮ้ยดอก มึงคิดยังไงว่ากูนี่ขาลูกกันปะฮะ มึงคิดลองมึงว่าสิ่งที่มึงกระทำเนี่ยลูกเนี่ยมันเหมือนกับตายทั้งเป็น มันเหมือนตายทั้งเป็นมึงเข้าใจว่าตายทั้งเป็น มันตายไปเหรอมันยังดีกว่ามันจะมีชีวิตอยู่
ขอโทษ ไอ้สัก เจ้าขาข่อยอีกคนแม่ ขาข่อยตายมาน้ำลูกเลยข่อยไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว
<laughs> คำว่าตายของมึงเถอะฮะ
ขาข่อยไอ้สัก
มันง่ายเกินไปอีดอก มันง่ายเกินไปที่มึงสิตายแบบง่ายๆชีวิตของมึงมันต้องทรมาน มันต้องทรมานกับเหตุการณ์ที่มึงก่อขึ้นเข้าใจว่าฮะ มึงเฮ็ดได้กูก็เฮ็ดได้คือกัน กูสิไปเอาเมียใหม่ เอากับอีอัมพร เอาไม่ย่อเย้ยมึงให้มึงเจ็บปวดคือกันมึงรับกรรมที่มึงกระทำไว้มึงถูกจะบักดาเนี่ยบ่จมมุน บักชักดาเนี่ยมันเฮ็ดได้คือกันตายอยู่นี่มึงตายอยู่นี่
ไอ้สัก
มันรู้ไปว่าบักสังมันทำไหน
เจ้าขึ้นมาบังลูกก่อนไอ้สัก
ฮะ ลองมา
ดอกลากไปเรียน มาเอาแม่ไปน้ำไม่รู้
สาวเอ้ยสาวเฒ่าบ่อยากเว้าที่ตนเจ้าของผิดหวังซ้ำสองซ้ำสามอยู่เพราะซ้ำนี่
ไม่หยังอ่ะ
เอา
ไม่หยังบัด
นี่คือกล่อง
เอาอีนี่ก้อมลูกก้อมลูกโอ้มันคือก้อมลูกสมัยใหม่ให้เอาลูกให้หลับ
ความจังไหนน้ำตาออกฮะเนี่ย
กองก็ย่อปานเฟื่อนบัด
เอา
ผู้ใดมาวานขนมสะอยู่แถวนี่
ไม่หยัง มึงไปหยังอีดอก
ไอ้เท
ฮะ
สอยก่อนได้
ไม่หยังไอ้ว้ายอีปอบไง
เอา
โอ้ยอันนี้ก็จะอยากโชว์ตาดากเนาะ
มึงไปหยังเอาเนี่ย
โอ้ย
มกมัม
มึงไปหยังจะมาดึงส่งกูหรอ
มกมัมซะที่
อีปอบมึง
เป็นหยัง
จะไปหยัง
มึงไปหยัง
ลูกข่อย
ฮะ
ลูกมันไปมันนอนหลับ
ลูกข่อยตายแล้ว
ฮะ
ฮะ
ลูกข่อยตาย
เอาตายจะไหนค่อยนอนมาเนี่ย
โอ้ย
ฮะ
พี่นางแหลมลูกข่อยตาย
โอ้ยไม่หยังละอา
มันมายังตาย
ฮะ
ตายมันก็นอนตัวว่าเป็นต้นเสือกอีปอบ
ว่า
มึงก็สั่งหาบอกไม่เป็นหยัง
บ้านมึงข่อยบ่นอนหรอกวะคันตายน่ะ
ไอ้สัก
ตายยืน
บักสักดา
ไอ้สักขาลูกไอ้ที
มันขาลูกให้หยัง
มันอยากได้เมียใหม่
ฮะ
ฮะ
มันอยากได้เมียใหม่
สร้างมา
มันเอายาใส่ในขนมใส่ในข้าวให้ลูกไปกิน
อยากได้เมียไหมล่ะขาลูกอ่ะ
เออ
มันคิดจังไหนบ้านไหนพามันเฮ็ด
จัก
มันอยากได้เมียมันไปหาเอาตีมันจะมาขาลูกเห็นหยัง
ขาเล็กหน่อย
มันจะขาเด็กน้อยเห็นหยัง
แม่นอยู่
มันไม่อยากจะมาขาพระพูด
เออ
เอ้ามันยากยังน้ำกูบัด
โอ้ยนี่ก็จักมาตายที่ยังหึงนี่ก็ได้
จักไปใส่มาใส่นี่ก็ได้
เอาไปบิณฑบาตเนาะ
บ่เบิ่งลูกเบิ่งหลานเนี่ย
โอ้ยหลานเอ้ยพบจะได้กินเหียกินแห้งคือเป็นจักสี
ห่วย ห่วยบักศักดาเนี่ยมันจัวฝากหมาผลตัวนี่ บักไพรัดไปน้ำปูว่าแต่มันขาลูกตายเบิดทุกคนเหรอเด้นี่
มักน้อยๆไปใช่ป่ะปู
เอ้ามันนอน
มักน้อยๆนอนอยู่นี่โอ้ก็ว่าคือได้เว้ยว่ามันตายเบิดเหรอ โอ้ยนอหลานได้พบสิริกินแห้งกินแห้งดอกรักเอ้ยขึ้นมาก่อนหลานให้หลวงปู่ตายแทน
เออ
เอากูเนี่ยกระไรก็ไม่ใช่ไรหรอก
ยากตายแต่ละพาเจ้าก็ได้
ยากแต่น้ำพระ
โอ้ กูกับพระองค์นี่คือจะพูดถึงกันหรอกจู
ไปยากอีหยังน้ำเหล้าเดี๋ยวนี้เบิ้งคนตายเนี่ยเฮ็ดจังได
โอ้ยนอหลานเอ้ยพบจะได้กินแห้งกินแห้งโอ้ยนอ
เอาน้อยๆนี่ก็ตายเป็นบ้านนี่
โอ้ย
บ่ว่าแล้ว
สองมือสอง จมเอาเล
โอ้ยบ้านเมืองเอ้ย
ย
มันเหลือใจเถอะเนาะ
สิกินกลางผัดเหลียต่อ
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย
อีหมอลำใหญ่อีปอบ
ความหวังเบ
โอ้ย
เลือน
มึงมาบังลูกบังหลานนี่ไปอย่างมึงมาแหงมาโศกยิ่งตัวนี้โอ้ยกูเหลือใจ
ลา
สิบ่จะได้ก็ตาย
เด้ โอ้ย เขาจังไหนละบาดเนี่ย
เหลือความว่าง เขาแท้ ที่
โอ้ยนอนหลานเลยผมจะได้กินเนี่ย
เฮาสิจังได๋ล่ะพ่อลุง
โอ้ย
หาฟืนตัวแล้วเผาตัวแล้ว
สลดใจเอานี้สักดานีลีนา เขาคือกายเหตุลง
โอ้มีแนวสิเว้าแล้วเว้ย
โอ้ยมันขาลูกขาเต่าจังไดเมียบ้านใดพามันเห็ดบ้านใดพามันเห็ด
ความรักนี่แหละความรัก ความรักภาคคนบ่เห็นหง
มันคือซัวแต่คนหัน
เห็น ตำตาจงจง ประสงค์เจตนาเขา
อย่าได้แม่ไม่ขาลูกวะนี่
เย้
บ้าค่ะแม่คอยเนี่ยคอยไม่ได้ขาลูกนะ
ประชดเอาถือดี
ก็ไปเอาไปเลยนะ
ต่างทิฏฐ
โอ้ยิ
บ่ยอม
ปอบมึงเอ้ย อันนี้กับพ่อดีเลย
โอ๊ย อะไรกะย่านจะไม่ได้ฉัน
เขาเอาหยังให้แดกกระแดกเนาะเจ็บว่าจากหยังเนาะ
ดีใจเสืออีนั่งนั่นก็ได้
โอ้ ย
นี่นั่นก็ว่าหมูได้นั่นก็ได้
อีปอบมึงเอ้ย มึงมาพี่ โอ้ยอยู่ใกล้พระกันแล้วจะขาพระอีปอบเด็กอะไร นี่พี่ ดูนี่ โอ้ย
มันบ่เต็มบาท
เศร้าเศร้าอีหล่ะโอ้ยกูเลยใจเลย โอ้ยกูเมื่อย
จนว่าเปิดทางแก่ ป่านลอยแพ้ แย่สงเอย
ทุนน้องขาดก็บ่ซื้อไว้อีนี่ก็ได้
เศร้าเศร้าอีหล่ะโอ้ย
ครอบครัวแตกสลาย ลูกมาตายจากจอย ความผิดข่อยเป็นผู้ทำ
อ๋อ เดี๋ยวนี้หู้โตแล้วว่าถ้าว่าเจ้าของมันผู้ก่อเรื่องอ่ะฮะ ตั้งที่กี้กูบอกมึงแล้วว่าเขาปล้นผัวมึงเขาปล้นผัวมึงบอกที่ไหนมึงก็บอกฟังความกูลื่นลื่นอยากได้ไหมอยากได้ไหมว่าเขามีเงินมีทองเอ๊ะมาเนี่ยจุไว้
โอ้ยบักนี่มันคืออยากหยังน้ำผาไทยเดียวนี่
โอ้ยเนาะ
เอาหลายจะเสริมสตามมันหลาย
ตั้ง ซ้ำเติม
ซ้ำเติมมันหลาย
ผัวมาเป็นผู้ซ้ำ คือบาปนำกรรมสนอง
โอ้ยนอหลานเลย
ผิดทั้งสองผัวเมียป้าพือโต แล้ว เลย
ก็บ่กล้ากินแล้วก็ยันถือยาเบีย
ทั้งสองคนละสู้เฮ็ดใส่กัน ลูกเป็นผู้รับกรรม โอ้ยนอหลานเลย
มันไล่เป็นผลให้สายเกินไปลูกตายจ้า
โอ้ยเอาละเศร้าเศร้าอีหละเศร้าเอา ก็โอ้ย
เหลือแต่ซากทิ่มไว้ มันได้ ใส่ผู้ทน หลวงปู่เอ๋ย
เอาละลาเอ้ย
นี่ละปูวานั่นมันต่างฝ่ายต่างเหตุใส่กันนี่ปูก็บอกอยู่แล้วก่อนปูสิไปบิณฑบาตนี่
อืม
บักไพรัดกับแม่นปูบ่ไปเอาไปน้ำนี่ มันก็สิฆ่าลูกอีก
มันก็สิตายเบิดละหลวงปู่
นั่นที่ล่ะ
อืม
นี่ปูก็สิได้บักนั่นละไว้ถ้าอุปถากปู
ผู้ขาบ่ได้โทษไอ้ศักดาดอกหลวงปู่
อืม
เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น มันเป็นย้อนผู้ขาบ่ดี ผู้ขาบ่ฟังความผัว ผู้ขานอกใจผัวผู้ขาอยากตายหลวงปู่ผู้
แน่
โอ้ย
ขาอยาก
เอาละเอาละ
โอ้
บ่ตายบ่ตาย
เอาละ
บ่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 เอาละไอ้ละพ่อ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 
อย่าตายอย่าตายมันจะได้กั้นหายใจอย่าปาก
โอ้ย เศร้าเศร้าเอาละซ้ำนี่ก็พ่อละ
มาสร้างมาขี้ข้านหาบอกเลขคนแท้
ถ้าตายสองคนเดี๋ยวกูก็ใจสิขาดแล้วส่วนน้องมาตายผู้นึงกูจะไปอยู่จังไหนเศร้าบ่เอาบ่ตายบ่ตาย
ข่อยว่าอยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไป
โอ้ย
เอาละ
ตัวบ่พ่ออยู่กับไอ้นี่ละอยู่กับไอ้นี่ละโอ้ย
เฮ็ดแนวใหม่บานเฮ็ดแนวใหม่ตายก็ตายไปแล้วว่าขึ้นมาตายอีกดอกเฮ็ดจังไหนทำพิธีท่านตัวบาน
โอ้ย
ชาลีเอ้ย
นี่เมียน คาบอาบศพ
เฮ็ดไหนปู่
ฟังปูก่อน เอาอีนางนี่ไปไว้ศาลาพักศพ
เออ
ทั้งสองคนนี่ละ
ทั้งสองนี่ล่ะจัดการกับเรื่องศพเด้อบานเด้อ
เออ
เออ
ยายแหลม
ทำงาน
จ้า
ไปหาเราพี่เราน้อง
ค่ะ
อะ
อีเจิน
ฮะ
ไปแจ้งตำรวจมาจับบักศักดามันฆ่าลูกมัน
ไม่ต้องห่วงหรอกตำรวจกับข่อยน่ะเจอกันแน่นอนน่ะ
อีกระปุกลุก
แกม
มึงไปหาน้ำอบน้ำหอม
เอามาอย่าง
แหลม
ฮะ
นั่นสำคัญเด้อกูจะบอกเด้อมึงเด้อ
ไม่ยังละเท้า
ไปขึ้นบักผ้าว่าจะล่างนา
ทำไม
<laughs> ขึ้นบักผ้าหัวมาแตงกูอัน เอามาจากน้อยละเพิ่น
3-4 หน่วยกับพ่อละมั้ง
บ่เพียตี
เพียไผเอก
เพียล่างหน้าพอมึงกันเด้
ปล่อยไปนะ
โอ้ย มึงก็คือกูมูเนาะนะคุณบักเผาก็ได้
ชาลี
อะ
บอกอีดอกจะเป็นไห้ใส่ลูกหลายน้ำตาที่ย่อยใส่ลูก
เอาละสักก้อนนี้ละไปโอ้ยนอนละ
เดี๋ยวคอยจะไปเศร้าเครื่องมือเท่านี้กันแสงดอก
อีจื้น
ฮะ
มึงเอาอีน้อยเอาอีไง
พอลุงก็กล้าอยู่บอกเขาเจ้าใช้ยาเบียร์เนี่ยน่ะ
อ่ะ กินกันมันตายสักกูเนี่ย กูอยากตายแต่มืออื่นดิคุณ
ขึ้นมาหาแม่
มึงเอาผู้น้อยไป กูจะเอาผู้ใหญ่ เอาละอีหล่าเอ้ยจะตีโศกตีเสาล้ำไหล ยังไงมันก็ไปแห้งเลยลูกเอ้ย
ไปด่าเอ้ย เกิดดีถึงดิบเด้อ
เจือน มึงจะเอาลูกกูไปใส่
ไปละ
กูบอกให้เอาลูกกูไป
ปล่อยปล่อยปล่อยเขาละปล่อย โอ้ตายก็ตายไปให้ได้
อนิจจาน่าสังเวช
นี่ตายก็มาตายย้อนใจขาด
เจ้าเสี่ยวลูกเคยไปใส่ เคยมาให้เอาลูกเคยไป
ปล่อยเขาอี
เอาลูกเคยขึ้นมาเอาลูกเคย
เข้ามา แน่ ฉี่แล้วจะออกทั้งปากเรา
นี่พ่อ จ้องไว้ข่อยจะขาเลยเด้อ
แม่มึงถือว่ามันปิ้งไก่อีปอบ
ลูกเคยไปแล้ว
ไปก็เฮ็ดจังไหนล่ะมันเป็นธรรมศาสตร์
หลวง
ธรรมดาดอก
หลวงปู่
ไม่อ่างไม่อ่างลี่ ไม่อ่างลี่
เอาละเอ้ยเรื่องมันได้เกิดมาแล้วเทศจังใด ต่อไปนี้ ให้ทำแต่ความดีเด้อล่ะเอ้ย
ตีนยันนะดอก